นี่หรือแม่พระธิดา
เจ็บเจ็บเจ็บ
ที่โส ภา งามแท้
ตรงนี้ก็ปวดตรงนี้ก็ปวด
เฮ้ยอย่างนี้เป็นต่อยเลยเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ปวดตรงนี้
นพรัตน์อย่างนี้เป็นต่อยเหรอ
ทำไมอ่ะ
เมียเขาเมื่อย
โอ้โห
ผัวรักเมียจริงนะผัวอย่าทิ้งเมียนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ผัวจะเข้าผัวจะหลอกแล้วผัวจะหลอกเมียนะ
อะได้จ้ะอะได้จ้ะ
โอ้โหไอ้แก
เดือดร้อนนะ
อย่าห้ามพูดคำนี้ห้ามพูด
โห กูก็ทำตัวไม่ถูกเลย
มึงมานี่นะมานี่กูแทงเลยนะเสร็จ
เดี๋ยวก็ทำสิพี่
นี่หรือแม่พระ ธิดา
ทำไม
ที่โสภางามแท้
งามอยู่แล้ว
แม่แสนงอนซ่อนแง่ แม่สวยแท้ไม่มีใครเท่า พี่นพรัตน์คนเด่น ที่เธอคงเห็น ว่าดี แหมมาเปลอปลดกันจนล้นปรีหยุดอยู่ที่นี่เปล่าๆพอเขาจะกลับคืนกรุง มันก็ช่วยกันจูงช่วยกันจับ
ไม่ให้กลับหรอก
พอเขาจะกลับมันไม่ให้เขากลับ มันช่วยกันบังคับข่มขืนเขา
อุบาท
ทำไม
ควายเผือก
อีดำ
ควายเผือก
อีดำ
ไอ้ว่า
เออมันว่าหนูอ้วนน่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจถึงพี่อ้วนแต่พี่ก็น่ารัก
อ้าว
โอ้โหมีกองเชียร์
กูมีดวงเก้ามัน จะเปรียบแม่ลา ธิดา
เปรียบทำไม
เหมือนนาวาใหญ่โตนี่นาวานะนี่หุบเขานี่หุบเขา
นาวา อ๋อมันนั่นหุบเขาใช่ไหม
นี่เนินเขา
อ๋อ
พี่คะ
เสียงไง
จะเปรียบแม่ลาธิดา เหมือนนาวา ใหญ่โต เปรียบนพรัตน์มันเหมือนจิงโจ้แหมมันทั้งโง่ทั้งเงา ไม่คงจะเลี้ยงจิงโจ้
ใครบอก
สำหรับมโย สำเภา
โอ้ ยาจับเผาอ่ะ
ยอมมันนะพี่คะ สู้มันนะพี่คะเจ้าพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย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 แน่
ยัง
ตาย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 แน่
เอ้าเอ้าเอ้า
ไอ้แกตาย
เฮ้ยเฮ้ย
พอรู้เหตุปัญหา ฟังแล้วมันทำให้ข้าโมโห นี่มึงโมโหเลยเนี่ยฮะ
โมโหละ
มึงมีแรงโมโหแค่นี้เหรอ
เฮ้ยกลัวว่ะแรงโมโหไม่มีเว้ยเก็บแรงไว้ทำอย่างอื่นหมด
โอ้โหดูสิ
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
มันยั่ว ไม่เห็นภาพเลย
ไว้ใจได้ที่ไหนเนี่ยอย่างเงี้ย
มันใจ
โอ้
ยืนทำหน้าแก่อยู่ได้
หน้าเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ตลอดเวลาที่ผ่านมา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อยฉากต่อยฉาก
จบกันแล้ว
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือบวม
ไม่รักแล้วป้อง
เดี๋ยวมือบวมเดี๋ยวมือบวมเดี๋ยวมือบวม
แม่บอกให้ไปวุฒิศักดิ์ก็ไม่เป็นไงไหมคะหม่อมฉันไม่เคยพูดโกหก
อย่าพูดอย่าพูดคำ
หม่อมฉันพูดจริงนะไหมคะ
อย่าพูดคำว่าแก่กระเทือนเพื่อนพ่อกระเทือนเพื่อนพ่อ
อ่ะ โอ้โหแก่กว่าอีก มึงได้พูดอะไรอ่ะ มา
โอ้ตาลูก
เมื่อฟังดู ก็รู้ปัญหาฟังแล้วทำให้ข้าโมโห มันมาตลกเอ้าเอ็ดตะโล ได้ฟังไอ้โจ้สามหาว
หาวเดียวกูก็หลับแล้ว
แน่มันจะหาง่วงนอน
ไปหาวทั้งบ้านแล้วสามสี่เที่ยวอ่ะ
จะเปรียบกูเป็นจ็อกกี้มึงเป็นจ็อกกี้ที่ชอบขี่ม้าอ้วน
นั่นนะ
โอ้โหหมาอ้วง
หมามันกินเยอะนะ
เอาหมาอวบไม่ได้
โอ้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 
ใจใจ
ไม่ได้ทิมตาผมฉันไหมคะ
นาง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 คนเนี้ยนะเมื่อก่อนมันไม่เปรี้ยวหรอกมันได้อีกุนซือดี
นะ
เดี๋ยวนี้เปรี้ยวนะเดี๋ยวนี้เปรี้ยวนะ
โอ้
มึงจะคงคงคงจะครอบไปหลายครู
อะไรเปรี้ยว หยุดนะ
คู่ใครคู่มัน
เป็นมวยไทย
เห็นแม่ไหมคะอย่าไปยอม
เธอก็ให้เขาก็ทุ้งอยู่ได้
จะเปรียบพี่เป็นจิงโจ้เฮ้ย ทำไม เป็นจิงโจ้เป็นจ็อกกี้วะเนี่ย
จ็อกกี้จ็อกกี้
มึงก็เป็นเจ้าที่เอาแม่มด่าสบ้าตั้ง
จ็อกกี้ขี่ม้า
ไม่
จะเปรียบผู้เป็นจ็อกกี้ ที่ชอบขี่ม้าอ้วน น้องเจ้าไม่สมสัดส่วน เจ้านั้นไม่ควรมากล่าว
กลับไปซะ
เพราะดวงเก้า
ดูสิ ทำไม
เหมือนม้าแกลบ ต้องปล่อยให้ฟาด
ตายแล้ว
ไว้ไม่ได้ไว้ไม่ได้
โอ้กลับไปกินเยอะๆ
อยากจะกลับบ้าน
ฟังมันก่อนน้องเดี๋ยวค่อยด่ามันตลกทีเดียว
อย่าไปเห็นใจนะไหมคะใจนะ
เอาทีเดียว
ชี้หน้านะ กระโดดตบซะนี่
ใจเย็นใจเย็นนึกคำด่าไว้
พอได้ ฟังว่าจา ทำกิริยา วางต่อ เจ้าคงจะเคืองจริงจ้อ
แน่นอน
ไม่กลับไปยอพี่สาว เจ้าคงจะเคืองจริงจ้อ
โอ้โหเอาซะ
แต่แล้วกลับไปยอ
มีไหมเนี่ยแบบนี้
เรือทะลุ
ลีลามันดี
ของเรือเก่าๆน้องเจ้ามันคงสมควรเก็บของเก่า
ใจเย็นใจเย็น
เรือน้องเจ้า มันไม่เข้าขั้น สมควรขึ้นคาชั่วคราว
โอ้โหขึ้นคาน
พี่ดู
ฉันฉันด่ามัน
เดี๋ยวน้องของเขาแล้วนะ
โอ้โหต้องด่า
อย่าไปยอม
ดวงดาวมีแต่คนเขาอยากได้ทั้งนั้น
โมโหต้องด่าด่าเอากลับมา
โต้มันโต้มันโต้มันอย่ายอม
เจ็บใจนะ
เดี๋ยวคอยฟังดวงเก้าเดี๋ยว
หามาแล้วมาทำแบบนี้เหรอ
อาทางต้องด่าเก่งแน่
ผู้ชายเสื้อเบอร์ ชื่อว่านก
น้อง
ฮะ
โอ้ ไม่ทันใจเลย
เอ้า เจ้าเอ้ย ก็ร้องอย่างนี้ไงมันถึงจะไม่มีอกอวบอะใส่วิญญาณมันเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ก็ กีมันก็โมโหมันนี่มันเสียใจอยู่อ่ะ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ช่วย
โมโหแล้วนะ
อ่ะแต่คำเสียใจ
ผู้ชายเสื้อเบอร์ชื่อว่านกเดี๋ยวเร็วไป
เร็วไปเร็วไปเร็วไปเดี๋ยวดูก้าวไปลงเร็วไปเร็วไปเร็วไปพี่
เออหนูหายใจไม่ทัน
ไปแล้วแต่เบาๆ
ผู้ชายเสื้อเบอร์ชื่อว่านก
อ่ะ
ขอมา หลอกเล่น ใช่จะประนามยามมิน อะไรบอกดังๆเนี่ย
ใครวะ
พายกระซิบ
หรือพี่ชอบกินของเก่า ดวงดาวทั้งใหม่ทั้งสด
นี่นี่
แต่กลับมาหมดความหมาย หรือพี่ชอบของใหญ่ๆ คงคงยังย้ายยอดยาว
แม่หายใจไม่ออกเลย
น้องคงต้องแพ้ยอมให้เพราะไม่มีลวดลายแพรวพราว
โอ้โห แม่
อย่าไปสนใจนะนะคะ
เอาไงโอ้โห